นี่คือการฝันกลางวันของเอ็มเด้อค่ะเด้อเราเก็บตังค์เพื่อจะซื้อเรือคำนั้นเรือลำนั้นเงือขึ้นใดจังใดซื้อแล้วยังล่ะคะซื้อแล้วก็อยู่ในนี้ไงไม้ถึงซื้อแล้วบอลลอตเตอรี่ซื้อแล้วบอลหวยนั่นละซื้อก่อนจะค่อยฝันเด้อค่ะกลางเวียนนี่คืออาเกบิเก้ค่ะพ่อแม่พี่น้องปันมาสร้างอาเกบิเก้ ทิ่นคนรวยเหมือนกันเลยคะ่ะจะมีเลือดจอดทั่วๆไปเบิงเลือกค่ะทา้งผลกระทึกทางปอมปาการค่ะนี่ล่ะการเที่ยวในเมืองเบิงวาสิเซียจักบาทบอกค่ะเทียเ่ยวศูนย์เหรียญในออสโลศูนย์เหรียญศูนย์เหรียญศูนย์เหรียญก็องก่อยี่หมายถึงวา่าบ่ใส่เงินเ้อค่ะเบิงเอาเบิงเอาพ่อแม่พี่น้องปั่นไปต่อค่ะ I don't know what can we do I belong to Yoga is over Paradise uh, Huh? Thai ice cream มาจอดทีไอติมเด้อค่ะมีจักรสชาติอันเขียวๆน่าจะเป็นซั้เขียวเนาะแต่ว่าบ์แมนเราจะไปเลี้ยงไอติมน้องเอ็มที่ที่อร่อยที่สุดนะคะไม่ใส่ตรงนี้อยากกินรสชาติได้เลือกเอาเด้อค่ะเสียบๆนี่คือพาราดิสนะคะอยู่อาร์เกบิเกฟูไดอยากมาชิมก็มาชิมเด้อค่ะ มาเบิ่งค่ะกาลันตีความแสบโดยสาวเอ็มคนโกแห่งเมืองลอบบุรีะะด้วค่ะด้อยล่านล้านไอติมค่ะ PALADIS IS ยื้อยื้อยุนานีด้วยคำคำหันด้ามแม่น้ำมันล่ 너를 생각하네 이런 기분 설명할 수 없어 원래 이만큼 너와의 여행을 생각했었는데 예+ 예+ 예 네가 좋아하던 인과 선물을 준비했겠지 기발 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을. น,นี่คือคนแขกทั้งเจ็ดค่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอาถทมทมทม์สมอสมอบภาษาหนอดอ่แล้วก็นั่น,นดีเอาอันนั้นมาไอ<ห>สโนวไว้ม<ห>ีสโนไว้ด้วย ตัวน่ะเป็นรูปไอ้ชีสหรือไอ้ไม้หินอ่อนส่วนอันรูปสองรูปท่ายบางวันเป็นยังเธอให้เลี้ยวบางเป็นศิลปะเด้ค่ะโมเมนต์เลี้ยวไปทางศิลปะรูปโลกกระเบื้องมันเออเปนลูกกระสุนเลยเนาะเปนลูกกระสุนเลยเนี่ย ยังมีปุ่มอีกซองอันครูมาอีกโอ้ยแมนคักค่ะมีหัวน้ำพึ่อยาจังให้ยาจังให้ปานานเขาบอมีไอ้ป้ายบอกว่ามันคืออะไรเขาจะมีอยู่น่าจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าไปดูสมอเรือสิอยู่เบิ่งสมอเรือดโเคยเห็นเห็นสมอเรือติค่ะอาชภาพเด็กหน่อยไปเบิ่งสมอเรือเด็กหน่อยโบก็เบื้งเห็นสมอเรือดได้ค่ะ เราได้เคยใส่เสื้อไออ้เสืปาตาสมอลไหมคะมากมากตาสมอเบิ่งสมอค่ะสมอสีเขียวสีเขียวนี่สีฟ้าโอสีฟ้าอ่อนสีฟ้าเข้มแล้วก็สีน้ำตาลค่ะนี่คืออะไรคะว่าวงกลมที่ช่วยแต่อันนี้ตีละวะนี่อันสีฟ้าเขียวนี่มันคืออีหยังค่ะเลียวคืองูจงอางเืับปันเนอะเสืออ๋อนี่เสือกโอ้เก่งเก่งเก่งคือเสือกค่ะ ก่นเ้ของเือเออเก่งไง ส่วนลูปนี่ค่ะเพื่อนเพื่อนส่วนรูปนี่ค่ะเพื่อนเพื่อนหูบัวมันคืออย่างเบิงค่ะเพชรดาไใดบ่ามันอาจจะเป็นไอหางเรือเนาะนี่ลูปนี้ต่ใบเรือนนะก็เรียกหางเรือหรือเปล่าว้เหลี่ยวสายเหลี่ยวขัวสินะ <c oughs> The day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now. นี่แหละค่ะชีวิตของคนรวยทินคนรวยเขาก็อยู่จังสี่เด้อค่ะส่วนเฮาบร่ร่ยเฮาก็ไดเต็มาเมืองมาเบิงค่ะมาเจอคนไทยแล้วบอกว่าลาละมาจองแม่เขากระลังสิขึ้นตึกนั่นข่อยบอกว่าโอ๊ยบบจองดอกวายนะ้าบ่เป็นค่ะย่านตกนามนอนละเมื่อตกนามยากอีกละเลยบบเดมมาอยูท่ทินตรงนี้คือเขาเพิ่น,านวาได้คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ Do you wanna know? Well, i thinking about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as a sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.